Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel the phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. Nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo, woo. Nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo, woo. Nothing at all.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวขี้เกียจวันนี้เราก็มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ วันนี้มีตลาดนัดครับวันพุธครับผมจะมีทุกวันพุธเราไปชมตลาดนัดกันครับเราไปดูว่าสาวๆที่เนี่ยเขากินอะไรกันเขาขี้เกียจทำอะไรกันครับชมครับ ครับเราก็เจอเป้าหมายแล้วนะครับ เราไปสัมภาษณ์เขากันนะครับ ว่าเขามีความขี้เกียจทำอะไรกัน ขอสัมภาษณ์สักครู่นะครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรกันเหรอครับ ชื่อบิวนี่ชื่ออะไรครับ ชื่อพลอยนะครับ พวกเรามาจากแฟนเพจแก๊งขี้เกียจนะครับ ก็อยากจะถามว่าทั้งสองคนขี้เกียจทำอะไรกันในวันนี้ครับ
เกียจไปเรียน
ทุกคนนะครับ ครับ แล้วนี่มาเดินตลาดนัดบ่อยไหมครับ ที่นี่ ครับ เรียนอยู่คณะอะไรเอ่ย
นิเทศโฆษณา
ครับปีไหนแล้วอะครับปี 3แล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดเรื่องที่อยากจะทำอะครับ วันนี้อยากจะทำอะไรมากที่สุดครับ อยากช้อปปิ้งนะครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรเอ่ย
น้ำฝนค่ะ ศิลปกรรมค่ะ
อยู่ปีไหนแล้วครับ
ปีหนึ่งค่ะ
วันนี้น้ำฝนคิดว่าขี้เกียจทำอะไรมากที่สุดครับวันนี้
ขี้เกียจเรียน
<laughs> ทำไมอะครับ
ค่ะ
ทำไมถึงขี้เกียจเรียน
เปล่าค่ะขี้เกียจเขียนแบบค่ะ
อ๋อครับ
แบบมันเยอะค่ะ
ครับแล้วเรียนเอกอะไรครับเนี่ย
อินทีเรียค่ะ
อ๋อครับ เรียนยากไหมครับ
ก็พอสมควรนะคะ
ครับ แล้ววันนี้ถ้าอยากจะถามว่าอยากจะทำอะไรมากที่สุดอะครับ
อยากจะทำอะไรเหรอ
ครับผม
ทำอะไรอะ
<laughs> จะ
ไม่รู้พี่
อ๋อ ก็วันนี้จะถามว่าสองคนเนี่ย อยากขี้เกียจจะทำอะไรมากที่สุดครับ
เกลียดเรียน
ทำไมอะครับ แล้วยุ้ยอะครับ
อันนี้ยุ้ยอันนี้จอย
โอเคครับ
จะตื่นนอนนะ
ทำไมอะครับ
มันเช้ามากต้องมาเรียน
ครับเราก็เจอสาวแล้วนะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์กับ โทษนะครับขอสัมภาษณ์ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรกันเอ่ยสองคน
ชื่อพลอยค่ะ
พวกเรามาจากแฟนเพจแก๊งขี้เกียจนะครับ ก็คือวันนี้อยากจะถามว่าสองคนขี้เกียจทำอะไรกัน
ขี้เกียจเหรอคะ
ครับผม
ขี้เกียจออกกำลังกายค่ะ
อ๋ออีกคนนะครับ
อะไรวะ
ขี้เกียจทำอะไรเอ่ย
เครียดทำงานค่ะ
ครับอะไรเอ่ย
เดินออกไปละ
ค่ะชื่อกี้ค่ะ
ชื่อกี้เหรอครับกี้เรียนคณะอะไรเหรอครับ
เรียนมนุษยศาสตร์ค่ะ
นะครับกี้เรียนปีไหนแล้วเอ่ย
ปี 3ค่ะ
ครับเราเรียนยากไหมครับมนุษยศาสตร์
ไม่ยากค่ะ
<laughs> ครับผมแล้ววันนี้ขี้เกียจทำอะไรมากที่สุดครับ
เกลียดตื่นค่ะ
ทำไมอะครับ
ขี้เกียจอะค่ะ
โอเคครับเข้าแก๊งขี้เกียจเราได้ครับชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อน้ำตาลค่ะ
ครับน้ำตาลเรียนอยู่คณะอะไรครับ
บัญชีค่ะ
อ๋อเรียนบัญชีนะครับแล้ว topic ของเราวันนี้ก็คือจะถามน้ำตาลว่าน้ำตาลขี้เกียจทำอะไรมากที่สุดครับวันนี้
ขี้เกียจหายใจแล้ว
โอ้โหขี้เกียจหายใจอย่างนี้ก็แย่เลยครับแล้วส่วนเรื่องที่อยากจะทำอะครับวันนี้อยากจะทำอะไรมากที่สุด
อ๋อ ก็วันนี้ก็อยากทำให้ดีที่สุดอะค่ะ ทุกอย่าง
อ๋อทุกอย่างเลยนะครับเอาใจช่วยครับแก๊งขี้เกียจเอาใจช่วยครับขอบคุณมากครับ
ขี้เกียจกลับบ้าน
ทำไมอะครับ
เพราะกลับไปมันไม่มีอะไรทำค่ะอยากอยู่กับเพื่อน
แล้ววันนี้ถ้าอยากจะทำอะครับอยากจะทำอะไร
ทำอะไรวะ
ช้อปปิ้งโอ้โหครับ
ช้อปปิ้ง
You got me all sweaty.